สวยฮะ มีโทเทมปะไม่มี
อืม
แบงค์แบงค์ฝั่งขวาเนี่ย มีโทเทมหนึ่งอัน เฮ้ยมามาแบงค์มาแบงค์มา
ไอ้เหี้ยตัวอะไร
ลิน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  อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา
ต่อ
น่าจะมีเฟสเลือดนะ
คืออะไร
เฟสมองเลือดอะ ไม้อยู่ไหนวะเอ้ยเจอไม้แล้วเจอไม้แล้ว อยู่กับเราอยู่อยู่กับเราอยู่ อ้า โอ้ไม่น่ารีบร้อนเลยว่ะ ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
มันไวมาก
เฮ้ยไม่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 ใต้ดินไม่ใต้ดินไม่ใต้ดิน ข้างบนข้างบน
น่าจะได้อีกเครื่อง นี่ใครอ่ะ
มันน่าจะเฟดไปไปสองคนนะสองคนปั่น
อันนี้เพื่อนเหรอหรือว่าหมดวะ
เอ้แต่มันอยู่มันมันอยู่ใกล้ๆเรามันอยู่ใกล้ๆเรา
เพื่อนเราเอง
อ้าว
แบงค์กลับมาป่า
ไม่อยู่ มัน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 อยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่ ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อปั่นได้เสร็จเลย
เออเพื่อน ได้เครื่องอยู่
ไหนอะรออยู่หน้าแบบนี้ก่อนเนี่ย
มันเห็นเพื่อนมันเห็นเพื่อนเห็นใครวะ
เกินยอ
นั่นหมอนเหรอ มันที่วิ่งอยู่ข้างบนอ่ะ
มันไม่ใช่เราเราปั่นกับแบงค์
อยู่ไหนแล้วอยู่หน้าบาร์บีคอน
เออมันมันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่
งงวันอังคารไม่ใช่เหรอจะเสร็จแล้วเอ้ยแบงค์หมอนปั่นไปนะจะเสร็จแล้วต้องช่วยเพื่อนก่อน
อ่ามันไม่ได้ตามนะมันรอเฝ้าเราเลยอ่ะ มันกลับมานะ
ไม่เป็นไร กูเห็นผมผีอ่ะ
แบงค์พายาไปหาหมอ
มันเฝ้าเราอ่ะมันเฝ้าเลย
ไอ้เหี้ยมัน มันไม่เห็นกูอะ
เฟสสองเฟสสอง
ไม่ไม่ไม่ช่วยแบงค์ช่วยช่วยอ้าว
เฟสสอง
รู้แล้ว รู้แล้ว
มันมีทางหลัง
ให้บังปะหรือว่าจะแทง มันเป็น แทงใช่ไหม แทงก็แมวแล้วตามกู
ทดสอบฝีมือหน่อยนะ
อีเหี้ย
มันน่ามันมันตามแบงค์ต่อปะ
เรมไฟเรมไฟตรงที่กูวิ่งผ่านมาเมื่อกี้บอล
ใช่เหรอ
เออ
โอเคเดี๋ยวกำลังวิ่งไปแบงค์วิ่งฉีกไปเลย
อยู่ใน ออกมาแล้ว มันหายไปไหนไม่รู้วาร์ปมั้งกูฟังไม่ออกอ่ะ
วางเข้าบ้านเล็ก
เจอแล้วเจอแล้ว ทำลายแล้วทำลายแล้ว ทำลายโทเทมไฟอยู่ โนวันปะเนี่ยโทเทมไฟโนวันแน่เลย
นี่ก็โทเทมไฟมีโทเทมไฟด้วย
วิชาเข้าตู้
หมอนทำลายเลย
มันงงมันงงมันหากูไม่
ทำลายให้หมด
งงอะดิฉันอยู่ในตู้ ใครวิ่งมาวะ
หมอนทำลายยัง
อ่ามันเจอโทเทมไฟตรงนี้เร็ว
หลุดแล้วนะ หลุดนะ
ตรงไหนวะหมอนตรงเนี้ย บ้านใหญ่เหรอ
หิวหน่อยเพื่อน
เฮ้ยแบงค์อยู่ไหน
อยู่บ้านเลย
เอาเกินใครเนี่ยแบงค์ออกมาฟอนออกไป
มึงไม่มึงไม่ทำงานเหรอ
หยุด
เออถ้าเมื่อวานเพิ่ง
ไหนแบงค์แบงค์อยู่ไหนแบงค์อยู่ไหนแบงค์อยู่บ้านใหญ่เหรอบ้านเล็ก
อยู่บ้านยายอ้าไม่มีไม้สักอันเลย
เข้ามาดิได้อีกตาหนึ่ง
เล่นเลยเล่นเลย
แบงค์อยู่ไหนแบงค์อยู่ไหน
เอ้ยอยู่บ้านเล็ก
โอ้ยมันยาวจังวะ
ถอนได้ปะเนี่ย
ถอนถอนถอนเลยถอนเลย
ถอนเลยถอนเลยถอนเลยโทเทมไฟ
โทเทมไฟแม่งเยอะจังวะ
กำลังเถอะ L L เวอร์
ก็ไปโรงพยาบาลก่อนเล่นโทรศัพท์ยาก
อ่าเหลือสองเครื่อง
โอ้ห้อง วี ไอ พี เลย
มันจะเป็นแนวเฝ้าเฝ้านะมันไม่ไม่ไม่ไล่ล่าไม่ไล่ล่า
ตอนนี้ขอห้าสิบเปอร์แล้วมันจะวิ่งไปช่วยมันไม่ต้องห่วง
เฮ้ยมีบาร์บีคิวนะมันเหมือนมานะมันไม่
ใครเขาบอกแนวเฝ้าเฝ้าวะ
มันมันไม่ได้เฝ้าอะไรตรงนี้ ไปช่วยได้ไปช่วยได้
อืม
Help Help
มันก็ต้องไป
อย่าไปช่วยกันอย่าไปช่วยกัน
หม่อนเพื่อนอีกคนนึงทำอะไรอ่ะ
อ๋อเดินเฉยๆอยู่เขาเจอผีมั้ง หรือไม่เจอวะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นไฟ
เขาวิ่ง
เขาปั่นเหรอใครเนี่ยใครที่ปั่นอยู่
เรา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 
ไม่นะ มีทางหลังปะ
มี
บอกให้ที
มันมีโมลีนะ
มันจับกูไปเจอคนที่เขาไม่เล่นเพิ่งหัดเล่น
ใช่ ต้องรอลงแรงปะ เครื่องย่าแบบนี้
มันก็หาอะไรกันหมด อย่าเฟดมาดึงหลังนะแค่นั้นพอ
อยู่ไหนฮะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ข้างบนเหรอ
เราฮิวตัวเองได้ไหมล่ะ
ข้างบนซ่อมยัง
ว่า
ข้างบนยังไม่ซ่อม
ให้เพื่อนจุกนานจังวะ
ตอนนั้นอยู่แค่ ตอนนั้นซ่อมอยู่
แบงค์อยู่ไหน
ข้างบน
มันไล่เพื่อนใช่ไหม ใช่ป่ะหมอน
ไม่รู้ไม่เห็นเลย
เราปั่นจากบ้านใหญ่ออกแปลว่ามันต้องเฝ้าฝั่งนู้นได้ดิใช่ไหม ฝั่งนู้นปั่นยังอ่ะฝั่งบ้านเล็กอ่ะ
สวย
เลย บ้านเล็กไม่มีใครปั่นเราปั่นบ้านใหญ่กันอยู่
ไล่เราไล่เราไล่เรา
สวัสดีครับ
เครื่องนั้นจะเสร็จยัง
เอาว่า
เครื่องปอนเสร็จยัง
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ไล่เราอยู่นะไล่เราอยู่นะ
พอคงไปป้าอังคาร อ้าวพอคงคือเราอ่ะ
เข้าเข้าไม้เดิมเข้าไม้เดิมเอา เจอเพื่อน
แล้วเขาปิดไมค์ยอ
ไอไอเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วเครื่องเมื่อกี้มันจะเสร็จแล้ว
เกินปิดไมค์ยอเลยเหรอเกิน
ใครปิดอะไรไป
แล้วตอแหลก
ไอไอไอเครื่องเดิมจะเสร็จแล้วไปเดี๋ยวไปปั่นเดี๋ยวไปปั่น
ทำไมเขาปิดมาตาม
ปั่นเลยนะเราปั่นอยู่
ปั่นเครื่องเมื่อกี้ใช่ปะ
ติดเลยไหมให้ติดเลยเปล่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเลย คิดว่ามีโนวันปะ
ไม่รู้ อ่อนไปเยอะ
มันมีบ้าน มันมีบ้านใหญ่อันนึงอ่ะ เฮ้ยเจอท่อท่ออยู่บ้านเล็ก กำลังเปิดประตูบ้านเล็กนะ
กูอยู่ประตูบ้านใหญ่ กำลังเปิดประตูบ้านใหญ่
เขากำลังไปบ้านประตูบ้านใหญ่อะ
ใช่แล้วปะ
แม่เขากำลังเดินไป
มอนมอนลองดูบ้านใหญ่ดิมันมีอันโทเทมมันนึงอ่ะ
เขาล้มเพื่อนเจ็บอยู่เปล่าวะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ไม่มีโนวัน
เปิดเก้าเก้าเปิดเก้าเก้า มอนมันเจ็บอยู่ต้องคนที่ไม่เจ็บไปโดน
เออ
เพื่อนอย่าเพิ่งออกนะไว้ใจฉัน เพื่อนแกต้องไว้ใจฉัน เพื่อนแกต้องแกต้อง
เขาฟืดเขาฟืด
เพื่อจะว่าแบงค์วิ่งไปช่วยนะ
อ่าไม่มีโนวันทดสอบให้แล้ว
มอนอยู่ไหนมอนอยู่ไหนอย่าไปกันให้
อ่าตายเลย
บ้านเล็ก เพื่อนเพื่อนมาฮิวก่อน บ้านเล็กเปิดประตูได้นะจริงๆ
อ่าเขาเข้าอีกแล้ว
โอ้โดนอีกไหนอ่ะ
แบงค์อย่าไปโดนฟรี
ไม่
ยังรอให้ ช่วยหมอนคน เอ้า เขาไม่เห็นเหรอ เขาเห็นแรงแล้ว
ช่วยหน่อย
แบงค์มา แบงค์มาบ้านเล็กแบงค์มาบ้านเล็กแบงค์มาบ้านเล็ก
ช่วย
เดี๋ยว
กูอยู่แถวบ้านใหญ่
ตายเหรอ
ก่อนเขาหายไปไหนอะเขาฟืดเหรอ
เฮ้ยมันกลับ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 
เขากลับมา
กลับก็ไม่แล้วเขาอยู่กับกู
ใช่เหรอแบงค์
ปอนช่วยปอนช่วย
เยอะ
แบงค์หมอนวิ่งบ้านเล็กไปทางบ้านเล็ก ซ้ายซ้ายไปเลยตรงไปเลย
ไม่โดนไม่โดนก็แมวแล้วออกแล้ว
แบงค์อยู่ไหนแบงค์แบงค์ออกเลย
กูกำลังวิ่งไป
ปอนไปช่วยแบงค์แทงต่อ
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูตรงบ้านใหญ่หน่อยกำลังวิ่งไป
แบงค์ไกลมาก
เราเราเปิดประตูบ้านเล็กแล้วปอนไปเปิดประตูช่วยแบงค์บ้านใหญ่
กูอยู่บ้านใหญ่ โอ้ my god กูแตก เฮ้ยแม่มึงเฮ้ยเกือบตายอีดอก
ไปแล้ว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 แบงค์มา
ไปบ้านใหญ่เหรอ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
มึงกูอยู่ต้องมาบางคนนึงมึงอยู่ไหน
แบงค์แบงค์ไปไปแบงค์ไปแบงค์มี Dead Hard เปล่ามี
เราวิ่งไปหาอยู่ไหนเนี่ย
Dead Hard เปล่า
ไม่มีใช้ไปแล้วออกเลย เอาแต้มลง
ไหนอยู่ไหนเรากำลังเข้าไปหาอยู่ไหนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเรากลับออกเลยมอนอยู่หน้าประตูแล้วอยู่หน้าประตูแล้ว
ไม่อยู่นะประตู
<laughs> ตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่ฟื้นมา
มาได้ตา บอกแก้ตรงตัว